น้องบ่าว ไอ้สาย PE นี่เขาดูกันยังไงอ่ะ ง่ายมากเลยพี่หลวง นี่เขาดูกันอย่างนี้ พี่ลองดู ยังไงอ่ะ พี่ก็ดูอยู่นั่นไงแล้ว พี่ไม่ได้หมายถึงดูแบบนี้ อ๋อ แล้วไม่บอกตั้งแต่ทีแรก ก็บอกไม่ต้องแต่แรกแล้ว นี่นะพี่สาย PE นะพี่ดูตรงนี้นะเห็นไหม มันจะมีบอกความโตอยู่นี่ พี่งงไหม งง ความโตคือ นี่คือความโตเขาเรียกว่า OD OD คือ OD คือ outside dimension มันคือการวัดความโต แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับสาย PE มันจะไม่เกี่ยวได้ยังไงแล้วก็เนี่ย มันคือความโตเห็นไหม 0.20 เนี่ยมันบอกอยู่ตรงนี้ที่หน้ากล่องเนี่ย มันคือการวัดความโต 0.20 ถ้าเป็น 3 ตำแหน่งจะเรียกว่าไมโคร ไม่ใช่นักร้องไม่ต้องคิด กูไม่อยากรู้แล้วได้ไหม กูจะตกปลาช่อนนี่กูต้องซื้อเบอร์ไหน PE 1ก็แค่นี้แหละที่กูต้องการพูดซะเยอะเลย ฮ่า